ทีนี้ก็มาถึงเรื่องน่ากลัวน่ากลัวครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีท่านผู้ฟัง หลายปีมาแล้วมีหมู่บ้านอยู่แห่งหนึ่ง ที่หมู่บ้านแห่งนี้มี ยายแก่ยากจนไม่มีสมบัติอยู่คนหนึ่งชื่อยายเป้า ไม่มีเงินหรอกแต่กลับมีของดี นั่นก็คือแกรู้ลายแทงขุมทรัพย์ที่ผัวของแกชื่อตาใหม่ได้รู้มา รู้แล้วก็จริงแต่ไม่ทันได้ไปขุดค้นหาก็ต้องมาตายไปซะก่อน ลายแทงเนี่ยตาใหม่รู้มาจากพระธุดงค์เป็นผู้บอกเล่า ท่านนั่งทางในแล้วก็เกิดเห็นลายแทงขุมทรัพย์ รู้เห็นว่ามันอยู่ที่ไหน แล้วพวกโจรผู้ร้ายมันก็รู้แกว ว่าท่านรู้ลายแทงขุมทรัพย์ พวกมันก็อยากจะรู้อยากจะได้กันมากก็เพียรพยายามขอให้ท่านบอกพวกมัน แต่ท่านรู้แล้วว่าพวกนี้ไม่ใช่คนดีก็เลยไม่ยอมให้ พวกมันก็รังควานท่านต่างๆนานา ท่านก็ไม่ยอมแพร่งพรายลายแทงให้เข้าหูของพวกมัน แต่ที่ท่านบอกให้ตาใหม่รู้ก็เพราะว่า ตาใหม่เนี่ยปรนนิบัติท่านคอยช่วยเหลือท่านด้วยความเป็นห่วง โดยไม่ได้หวังอะไร และท่านก็คงจะเห็นแล้วว่าแกเป็นคนดีไม่เบียดเบียนทำให้ใครคนอื่นเดือดร้อนท่านก็เลยบอกให้รู้ พระธุดงค์นะโดนพวกร้ายๆนะกลั่นแกล้งท่านก็เลยต้องโคจรไปยังถิ่นอื่น ลายแทงนั้นจารึกอยู่บนแผ่นหินฝังดินอยู่ที่ป่าช้า ต้องหาแผ่นหินนั้นให้เจอก่อนแล้วถึงจะรู้ว่าขุมทรัพย์ฝังอยู่ที่ไหน ไอ้พวกโจรมันบังคับให้ตาใหม่บอกเกี่ยวกับลายแทงแต่แกไม่บอกมันก็เลยเอามีดเชือดคอแกตายที่ชายป่าหลังหมู่บ้านในเวลาก่อนค่ำตาใหม่ตายไปแล้วแต่ความลับเรื่องลายแทงไม่ได้ดับสูญตามชีวิตแกไป เพราะแกมากระซิบบอกยายเป้าเอาไว้แล้ว ว่าลายแทงในอยู่ที่ไหนก็เท่ากับว่าลายแทงตกอยู่ในเงื้อมมือของยายเป้า พวกโจรมันแอบรู้มาได้ยังไงไม่มีใครรู้แต่มันก็ตรงมาที่บ้านยายเป้าในคืนนั้น แล้วก็บังคับข่มขู่รีดเอาความจริง แต่ยายเป้าไม่ยอมเปิดปากไม่ว่าพวกมันจะคาดคั้นแกยังไงแกก็บอกว่าแกไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแต่ไม่ไม่ได้บอกอะไร พวกนั้นก็เค้นคอแกอย่างหนักจนแกเกือบจะขาดใจตายอยู่แล้ว แกก็เลยบอกว่ามันอยู่ที่แผ่นหิน อ่า พวกมันก็ไม่ละความพยายามหาทางจะให้ยายเป้าบอกที่ซ่อนของแผ่นหินลายแทงให้จงได้ ยายเป้ากับตาใหม่ไม่มีลูกด้วยกันเลยทีนี้ก็เลยไม่มีใครช่วยละสิ สุดท้ายแกก็บอกไอ้พวกโจรว่าเอาไปฆ่าให้ตายก็ไม่รู้ว่าลายแทงมันอยู่ที่ไหน จนพวกมันบีบคอแกซะเกือบจะหมดลม ในที่สุดแกก็เลยบอกว่ามันอยู่ที่ป่าช้า ตรงไหนอ่าพวกมันก็ถามว่าอยู่ตรงไหน แกก็บอกไม่รู้ได้ยินแต่ตาใหม่บอกว่าอยู่ที่ป่าช้าที่วัดไปหาดูเอาเอง นอกจากนี้ก็ไม่รู้อะไรอีกแล้ว พวกมันก็บีบคอแกอีก บีบซะจนแกคอพับไปคามือเลย ไอ้โจรร้ายมีด้วยกันสามคนก็พากันทิ้งร่างของแกไว้คาบ้านนั้นซอมซ่อของแกแหละ แต่ไม่ทันได้ลงเรือนไอ้คนหนึ่งว่าไหนๆก็จะต้องไปป่าช้าเอาแกไปฝังซะด้วยทำลายหลักฐานว่างั้น ก็เลยพากันหามยายเป้าไปยังป่าช้าแล้วก็ขุดหลุมฝัง จากนั้นก็เที่ยวหาที่ฝังแผ่นหินลายแทง ป่าช้ากว้างแล้วก็รกเต็มไปด้วยต้นไม้พวกมันก็หาไม่เจอ ได้แต่ขุดตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างไม่เจอก็โมโหกันใหญ่ พอผ่านตรงที่ฝังร่างยายเป้าเอาไว้ก็กระทืบหลุมแต่คนละหลายหลายที ระบายความโกรธ พอคล้อยหลังจากหลุมไปเท่านั้นนะยายเป้าลุกพรวดขึ้นมาจากหลุมอ่าทีนี้ ตะเกียกตะกาย หนีกลับบ้าน แล้วก็ไปนอนหลับ แกไม่ตายตื่นตอนเช้าแกก็แปลกใจตัวเองมาเนื้อตัวไปเปื้อนเปรอะดินมาได้ยังไงแกจำอะไรไม่ได้อ่า ส่วนพวกโจรปรากฏว่ามันตายอยู่ในป่าป่าช้านั่นแหละ เมื่อเน่าเปื่อยก็ส่งกลิ่นเหม็น ก็มีพระที่วัดเข้าไปดูแล้วก็เจอสามศพของโจรตายเน่าเหม็นอืด แมลงวันตอมหึงยังกับฝูงผึ้ง เจ้าสามคนที่ตายไปไม่ว่าใครในหมู่บ้านก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าสันดานมันเป็นยังไงกันบ้าง ล้วนแต่ลักวิ่งชิงปล้นพวกชาวบ้านชาวช่องเขาทั้งสามคนนั่นแหละตายซะได้ชาวบ้านเขาคิดว่าบรรเทาความหวาดระแวงข้าวของทรัพย์สินไปได้เยอะ ข้างฝ่ายยายเป้าหลังจากกลับจากป่าช้า ก็มักจะมีคนแวะเวียนไปถามแกเรื่องลายแทงขุมทรัพย์อยู่บ่อยๆแกก็เบื่อแกไม่อยากจะปกปิดอะไรเพราะแกก็ได้บอกพวกโจรที่ตายไปแล้ว แกก็เลยเล่าว่าลายแทงในอยู่ที่แผ่นหินแผ่นหินฝังอยู่ในป่าช้า แต่ฝังอยู่ตรงไหนเนี่ยแกไม่รู้เพราะตาใหม่ไม่ได้บอก ไม่ว่าใครเจอยายเป้าก็มักจะถามแกลายแทงอยู่ที่ไหน แกก็ตอบไปอย่างนั้นแหละ อยู่ต่อมายายเป้าก็มักจะฝันถึงตาใหม่มาให้เห็นบ่อยๆในเวลากลางคืนมันเป็นช่วงที่ยายเป้าอายุมากแล้วใกล้วันที่จะลาโลกไปพร้อมกับลมหายใจเฮือกสุดท้ายของชีวิต พอชาวบ้านรู้ว่าตาใหม่มาหายายเป้าด้วยความอยากได้ใคร่ดีอยากจะรวยทางลัด ต่างก็พากันมาหายายเป้าจะให้ยายเป้าถามตาใหม่ว่าแผ่นหินลายแทงมันฝังอยู่ตรงไหน ยายเป้าไม่สนใจเรื่องนั้นแล้วดวงชีวิตแกใกล้อีกจะดับเต็มทีแล้ว แกก็อยู่เงียบๆตามลำพังคนเดียวหลับๆตื่นๆกินบ้างไม่กินบ้างของกินก็ไม่ค่อยจะมีงานการก็ทำไม่ไหวอาศัยว่ามีคนใจบุญแบ่งปันข้าวสารผักหญ้าปลาแห้งให้แกได้ยาไส้ไปวันๆแกก็ได้แต่ยกมือท่วมหัวขอบอกขอบใจเข้าไปให้ศีลให้พรเข้าไป พอแกใกล้จะตายแกก็เล่าว่าตาใหม่นัดกันว่าจะมารับไปอยู่ด้วย วันนัดก็คือวันพระข้างแรมที่จะถึงนี่แหละ มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อก็คิดว่ายายเป้าหลง แต่พอหลังวันพระนั้นยายเป้าไม่ได้ส่งเสียงไอแคกแคกอีกเลยเพื่อนบ้านก็เลยไปดูก็พบว่ายายเป้าลาจากโลกนี้ไปแล้วจริงๆครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆอีกเรื่องหนึ่งครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ยายเต็มหมอตำแยเล่าให้ฟัง เรื่องที่ยายเต็มเล่าก็คือว่าที่หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่อาศัยกันนะ ปีหนึ่งเกิดมีผู้หญิงคนหนึ่งตายลง นางมีลูกสามคนมีหลานอีกสองคน นางสิ้นลมในขณะที่มีอายุกลางๆคนเนื้อตัวผิวพรรณไม่ได้ผิดแปลกไปแต่อย่างใดไม่เหมือนคนที่หมดลมหายใจแล้ว ตายด้วยเหตุที่ไม่แน่ชัดไม่ได้มีบาดแผลแต่อย่างใดแล้วก็ไม่ได้เจ็บป่วยมาก่อน แค่งีบหลับในตอนกลางวันบ่นว่าเพลีย แล้วก็หลับยาวถึงกลางคืนจนเช้าวันใหม่ก็ยังไม่ตื่น ก็ถึงได้เอะใจกันขึ้นมาก็ช่วยกันปลุกให้ตื่นแต่กลับพบว่านางเสียชีวิตไปแล้ว ในปีนั้นชาวบ้านนอกขณะที่ยายเต็มยังเด็กอยู่นะ เขาจัดการงานศพด้วยการขุดหลุมลึกในป่าช้าแล้วก็หย่อนร่างที่อยู่ในโลงเนี่ยฝังลงมาในดินแล้วก็กลบดินอย่างแน่นกันไม่ให้ กันไม่ให้หมามันไปขุดคุ้ยศพขึ้นมาอีก เพราะว่าเคยมีหมาที่มันเก่งๆมันขุดหลุมศพเอาศพขึ้นมาแทะกินอย่างอร็ดอร่อย บางทีก็คาบเอามือศพออกมานอกป่าช้าคาบไปทิ้งไว้ให้คนไปเจอ ตกใจกลัวจนขวัญหนีดีฟอ มีศพหนึ่งมันคาบเอาหัวกะโหลกที่มันแทะกินเนื้อหมดแล้วไปไว้ที่ข้างทางเดิน พอดีว่ากลางคืนคืนนั้นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านไปทางนั้นพอไปเห็นกะโหลกผีเขาก็ตกใจวิ่งอ้าวยังกับคนเสียสติไปชนต้นไม้ข้างทาง หน้าผากยุบเลยแล้วต่อมาก็ถึงกับความตายกลายเป็นผีต้องเอาไปฝังในป่าช้าอีก นี่จึงเป็นบทเรียนกันว่าจะต้องทำให้มันเรียบร้อยอ่า ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดเหตุไม่นึกไม่ฝันตามมาอีก เขาก็ทำอย่างเดียวกันเนี้ยกับศพผู้หญิงคนนั้น ใส่โลงหามไปป่าช้าแล้วก็หย่อนลงหลุมกลบดินฝังเอาไว้ แล้วพวกเขาก็พากันกลับบ้านเหมือนกับปล่อยให้ศพนอนใต้ดินอยู่ตามลำพังไร้ญาติขาดมิตรอยู่อย่างนั้น แต่ความจริงแล้วที่ใต้ดิน ในป่าช้านั้นก็เต็มไปด้วยร่างซากมนุษย์อีกมากมายก่ายกองที่ถูกฝังอยู่ก่อนหน้านั้น ลูกสามคนของผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงซะสอง และผู้ชายคนหนึ่งเป็นลูกคนสุดท้อง ลูกชายคนสุดท้องนี่นางรักมากเพราะว่าเป็นลูกคนเล็กห่วงเขามาก ทั้งๆที่เขาไม่ใช่เด็กๆแล้วแต่เป็นหนุ่มแล้วแข็งแรงดี แต่ออกจะมีจิตใจอ่อนไหวง่ายไม่กล้าแกร่งห้าวหาญบ้าบิ่นเหมือนกับเพื่อนพ้องรุ่นราวคราวเดียวกัน นางก็มาเข้าฝันลูกชายคนนี้ว่านางยังไม่ตาย เขาตื่นขึ้นมาจำได้ว่าแม่มาหา ก็บอกกับพี่สาวบอกกับพ่อของเขาบอกกับคนในบ้านแต่ไม่มีใครเชื่อ คืนต่อมาเขาก็ฝันอีก แม่บอกว่ายังไม่ตายให้ช่วยด้วย รีบรีบช่วยเพราะแม่กำลังย่ำแย่ เอาไปเล่าอีกคนอื่นก็ไม่เชื่ออีก เขาฝันเป็นคืนที่สามนั่นแหละถึงได้ไปลองลองขุดดูกัน ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ขุดลงไปปรากฏว่าพบ ศพสองตานี่เบิกโพลงเหลือกขาวอย่างน่ากลัว มือทั้งสองข้างเต็มไปด้วยเลือดเล็บมือฉีกหมดทุกนิ้วตราสังขาดกระจุยแสดงให้เห็นว่านางพยายามช่วยตัวเองที่จะออกจากโลงศพอย่างถึงที่สุดแล้ว มีทั้งคนเชื่อว่าฟื้นฟื้นในในหลุม อ่า มีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อคนที่เชื่อก็มีเหตุผลว่าถ้านางไม่ได้ฟื้นขึ้นมาทำไมเล็บมือจะแหลกเละไปอย่างนั้น ทั้งเลือดทั้งเล็บที่ฉีกขาดน่าจะบอกได้เป็นอย่างดีว่านางฟื้นขึ้นมาจริงๆคนที่ไม่เชื่อก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันบอกว่านั่นเกิดจากการกระทำของเหล่าผีไตโหงที่ป่าช้าเต็มไปด้วยผีไตโหง มันเข้าสิงร่างของนางแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นเขาว่าถ้านางฟื้นแล้วไปเข้าฝันบอกลูกติดๆกันถึงสามคืนได้ยังไงอ่า แค่ไม่กี่นาทีที่ขาดอากาศหายใจก็ตายแล้วคนเราเนี่ยอากาศสำคัญที่สุดขาดอากาศก็หมายถึงจะต้องตายกลายเป็นผีเขาว่ากันอย่างนั้น แต่ฝ่ายที่เชื่อว่าฟื้นก็ถามว่าถ้าตายไปแล้วตั้งแต่ก่อนฝังทำไมศพถึงไม่เน่าไม่ขึ้นอืดเหมือนกับศพทั่วไป อันนี้ก็ทำให้อีกฝ่ายต้องนิ่งอึ้งตอบไม่ได้เหมือนกัน เถียงกันอยู่จนต้องรีบกลบร่างฝังร่างนั้นเพราะมันใกล้จะมืดจะค่ำแล้ว ฝังแล้วก็รีบออกจากป่าช้ากันอย่างเร่งรีบเพราะว่าในป่าช้ามืดแล้ว ออกมานอกป่าช้าก็กำลังจะมืดเช่นเดียวกัน เย็นเยือกกันไปด้วยความหวาดกลัวเย็นไขสันหลังไปตามๆกัน หมาวัดก็ เหมือนจะรู้สึกความหวาดผวาของมนุษย์เนี่ย มันกระตุ้นให้คนกลัวกันมากขึ้นด้วยการหอน เสียงหอนอันโหยหวนของพวกมันที่หอนรับกันเป็นทอดทอดเย็นเยือกจับขั้วหัวใจ ทีนี้ก็ออกจากวัดกันอย่างจ้ำอ้าวเกือบจะวิ่งเลยทีเดียวแหละ พ้นมาจากวัดแล้วถึงหายใจหายคอโล่งอกกันบ้าง แต่เขาว่ามีคนได้ยินเสียงฝีเท้าตามมาข้างหลัง สะกิดบอกกันแต่ว่าเหลียวไปดูมองดูก็ไม่เห็นมีใครตามมาก็ยิ่งหนาวสั่นกันใหญ่ เสียงหมาหอนก็ดังมาตามมาติดติด ส่งต่อจากหมาวัดมายังหมาบ้านสองข้างทางที่เดินผ่านกันมา คนเป็นพ่อต้องให้ลูกชายคนเล็กที่ฝันว่าแม่ฟื้นเนี่ยจุดธูปบอกเล่าดวงวิญญาณของแม่ว่าอย่าได้ห่วงอะไรอีกเลยขอให้แม่ไปตามทางของแม่ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ลูกชายก็ได้ทำตามนั้นในระหว่างทางก็ทำให้เสียงฝีเท้าเงียบหายไปแล้วก็เสียงหมาหอนก็ขาดตอนลงในช่วงนั้น เรื่องนี้ติดอยู่ในความทรงจำ ของป้าเต็มหมอตำแยก็เอาแกก็เอามาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังโอ้ยน่ากลัว ครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ